อ่ะมาอยู่หน้าเกมกันเป็นที่เรียบร้อยครับผมวันนี้ทุน 500 กับเกมใหม่ครับ Hawaiian อะไรนะกิกิอะไรสักอย่าง จำไม่ได้นะไปดูการจ่ายกันก่อนแล้วกัน การจ่ายก็สัญลักษณ์ประมาณนี้นะครับภูเขาไฟเป็น scatter แล้วก็อันนี้เป็นสัญลักษณ์ Y แบบขยายอะไรไม่รู้ ก็คร่าวๆนะประมาณนี้ทุน 500 ครับวันนี้เริ่มจาก bet 5ป่ะ เกมใหม่ครับเกมใหม่ PG เอ้ย รอบแรกก็จะเข้าเลยเหรอ จะเข้าตั้งแต่รอบแรกเลยเหรอ บ้านะเอ้ยยังไม่เข้าเว้ย scatter น่าจะ3ตัวนะผมว่านะถึงจะเข้า น่าจะ3ตัว มาขึ้น bet 10ป่ะ เอ้ย Y อ๋อ Y มันขยาย อ๋อ เฮ้ย น่าสนใจ Y ขยายอ้าวในนี้ไม่ขยาย สงสัยต้องได้ Y ด้วยมั้งมันถึงจะแบบขึ้นไปนะเนี่ยไงเนี่ย นี่ไง ต้องมี Y ด้วยนะมันถึงจะขยาย การจ่ายช่วงเริ่มต้นก็ไม่ได้เลวร้ายนะ ไม่ได้แย่นะ แต่เดี๋ยวต้องดูกันยาวๆครับ ไม่แน่ตอนเริ่มอาจจะสวยงามแต่จบท้ายด้วยความเศร้า หรืออาจจะแบบเริ่มต้นขมขื่นครับแต่จบด้วยหวานชื่นนี่เป็นไง <laughs> ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะ มาวายมาไม่รู้ว่าเราจะ ได้ อะไรหรือเปล่า ได้หรือเสียหรือโดน โอ้แต่จ่ายแต่ละตัวนี่ไม่มันตัวจ่ายมันถูกมากเลยนะ ตัวจ่ายมันถูกมากเลยนะ คือเน้นจำนวนอย่างเดียวอะ โอ้ ดูดิ ตัวจ่ายมันแบบ มันไม่แพงนะมันถูกมากเลยนะ เมื่อกี้ก็ลืมดูครับว่าตัวไหนมันแพงสุดนะแต่ไม่เป็นไรครับผม ช่างมัน ต่อให้เรารู้ไปถ้ามันไม่เข้ามันก็คือไม่เข้า วายมาอีกแล้ว เกมใหม่ ใส่เทอร์โบป่ะ ศรัทธาในเทอร์โบทุกคนเคยได้ยินไหมศรัทธาในเทอร์โบ <laughs> ศรัทธาในเทอร์โบโอ้ scatter ถ้าเกิดใครจัดเกมนี้แล้วมันแตกคอมเมนต์บอกกันบ้างนะ แบบวันนี้ผมไปลองมาครับเกมใหม่โอ้โหแบบ อย่างโหด แตกเท่าไหร่อะไรยังไงเผื่อบางทีผมเห็นแล้วผมอาจจะได้แบบ ชื่นใจนะว่า สงสัยวันนี้ดวงผมคงไม่ดีจริงๆหรือถ้าใครไปแล้วก็โดนเหมือนกันก็บอกกันบ้างนะ <laughs> ว่าผมก็ไปโดนมาเหมือนกันครับผม <laughs> จะได้รู้นะ โอ้โห ไม่มีทีท่าว่าจะมงจะมาเลยเด้ย ตายเลยนะแบบนี้ตายเลยนะ โอ้ เละเลยนะแบบนี้ โอ้ย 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 มา โอ้โห จบเร็วเกินคอมโบ โอ้ย ยังไงกันล่ะครับเนี่ย ยังไงกันล่ะครับเนี่ย โอ้ โดนรัวๆว่ะทุกคน โอ้ย โอ้โห ไม่เข้าเลยนะ PG ตอนนี้เป็นอะไรวะ เป็นไงผมเบื่อ PG มากเลยนะ พอมันแบบเจออย่างเงี้ย โคตรเบื่อเลย โอ้โห ดูดิ บทมันจะดีขึ้นมาหน่อยนะ เอาละ โดนอีกแล้ว ยับยับ ยับยับ บอกได้คำเดียวว่ายับยับ เอ้ย ได้ลุ้นอ่ะ มาดิ ยังไม่มา ยังไม่มา แต่ยังได้ลุ้นอยู่ ยังได้ลุ้นอยู่ ยัง หาลุ้นอย่างเดียว ได้ลุ้นแค่อย่างเดียว ได้แค่ลุ้น เหมือนว่าจะได้แค่ลุ้น จริงๆด้วยนะ โอ้โห ไม่ไหวนะแบบนี้ โอ้ ไม่ไหวนะแบบเนี้ย พีชีพอีกแล้วครับทุกคน มาพีชีพให้ดูอีกแล้ว โอ้ เรียบร้อย ไม่รอดนะ เรียบร้อย เฮ้ย ยังได้อยู่ โอ้โห สภาพ สภาพ เอาให้หมด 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 เดี๋ยว เอาให้หมด โอเคครับผมก็เกมใหม่ PG ครับ อย่างที่เห็นนะ ประมาณนี้ เละๆ <laughs> ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ยังไง ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ